วางสปาร์ตาลงถ้าไม่อยากแดกบาลิต้ากูบาลิต้า M92 ค่ายงานรีเทคครับสีดับเบิลแบ็คทดสอบเพื่อนๆรับชมครับด้วยลูกออสเซตสองดำที่เราคุ้นเคยบาเคบาลิต้า All around Say your body is M92 Not a piece of purpose plastic Head to her toes Yeah they say that She's a lass, Yeah the whispers All around Say she has A reputation Don't believe it Till I see it So I want a demonstration And I've always learned it better With the hands on education So I need a private session If you get what I am saying And they say that She's not easy No she's really complicated But that only makes it better And it's got me so fixated And I'm not the type to a d r e a M92 เดี๋ยวผมจะทดสอบแรงอัดของฝากผอง้องนห้ดูว่าเป็นยังไงผมใช้ลูก o z 1นัดนะครับผม เดี๋ยวผมจะยือดอัดการกลวยให้เพื่อนๆดูนะครับ <c oughs> ว่าเป็นไงอย่าไปทำตามกันนะนี่ครับผมเป็นาพให้ให้ดูเฉยๆครับว่าเสียงอัดของปากหลองกล้องเป็นยังไงคราไปดูกล้องมาดูใ <c oughs> ดก,กล้ๆนี่แรงกระแทกนะครับผมแรงระเบิดจากเดินขับนะครับผมรูแบ่งกันนะ <c oughs> โอเคแลายคนถามว่าที่ถ้าแบบว่าลั่นใส่เนื้อจะเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เลยครับผมอเลยนะ I do stay, I just have no shame, I admit Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear. When I look at my surroundings, Everybody still doubts me. I wanna live to hear a crowd sing. Oh my so loudly. I miss a time when we would all get together. I guess it's fine, but I really wish that we were better. Real talk, sipping drinks without all the pressure. Now everybody needs to think about posting whatever. When people ask how I'm doing, I've never been better. That's really not a conversation I'm willing to enter. How come we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all เอาละครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับยินด,ดีต้อนรับสูช่ช่องไอชิวแอร์ซอฟกันครับอยู่ผมช่างนางแอร์ซอฟกันครับผมนี่คือร้านขายบีบกันและแบ่งกันมือสองแล้วเรารับซื้อรับขายแบ่งกันและบีบกันมือสองมือหนึ่งก็มีครับผมก็อยู่กับเจ้าตัวกล่องสว่านแบบนี้ครับผมใช่มันคือรีเทลครับผมรีเทล M92 นะครับผมหรือบาลิต้านั่นเองตัวบาลิต้าเนี่ยผมรีวิวทั้งมือหนึ่งมือสองเนี่ยค่อนข้างเยอะหลายรอบแล้วและตอนนี้พอเรารีวิวจนจะครบทุกรุ่นแล้วเนี่ยความหมดมุกไม่รู้จะรรีีววิออะไให้เเพื่่นนๆดูย มันก็หมดแต่คือทุกวันนี้ผมไม่ผมไม่จําเป็นจะต้องรีวิวขายรีวิวแบบนี้ทุกวันก็ได้แต่ว่าผมก็ยังจะต้องรีวิวเพราะการทาคลิปมันคือสิ่งที่ผมรักนะครับผมเพราะว่าผมรีวิวครบทุกรุ่นและลูกค้าสนใจรุ่นไหนเนี่ยเขาก็ถักมาพี่รุ่นนี้มีไหมรุ่นนู้นมีไหม,น,น,ม,ไมนะครับผมผมก็ทําสิ่งที่ผมรักอยู่ก็คือการเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมแล้วก็เป็นพ่อค้าด้วยนะครับผมเ้าวันนี้ผมพามาดู M92 b a r i t t a นะครับผมตัวนี้ค่ายงานรีเทลครับ ในกล่องของเขาจะมีอะไรบ้างจะมีถุงบอ่รถุงรีเทนะครับผมมือหนึ่งจะต้องมีถุงนะแล้วก็มีคู่มือนะครับผมคู่มือของบาเรต้าแล้วก็แปรงทําความสะอาดที่ผมรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้จริงเพื่อนๆเอาไปคว้างทิ้งได้เลยเพราะมันจะทําให้ปืนเป็นรอยนะครับผมแล้วก็จะมีแม็กสองตัวผมขออนุญาตยิบปืนมาให้เพื่อนๆดูอขอก่อนก่อนที่เราจะไปรีวิวปืนผมขออนุญาตบอกคุณสมบัติของถุงตัวนี้มันจะไม่ใช่ถุงพลาสติกธรรมดานะครับแต่มันจะเป็นถุงกันน้ํามันระเหยนะครับ เวลาเพื่อนๆได้ไปเพื่อนๆอย่าทิ้งถุงอันนี้เวลาเราเลิกเล่นปืนหรือว่าเราไม่เล่นปืนแล้วเนี่ยเพื่อนๆเอาปืนใส่ถุงไว้แล้วก็เอาสเปรย์ซิลิโคนหรือช่ม,มะน้ํามัน w d 40เนี่ยฉโลมปืนแล้วใส่ถุงอันนี้มัดเอายางมัดแบบนี้นะครับน้ามันที่อยู่ในถุงเนี่ยมันจะไม่ระเหยแล้วมันจะเกาะกับปืนเราได้นานนะครับผมอ่ะเอานี้คือข้อดีของปืนตัวของบาลิต้าผมขออนุญาตรีวิวแค่1แม็กนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมวางกล่องก่อนเดี๋ยวเราไปดูปืนใกล้ๆกันเอามาดูบาลิต้าใกล้กลกลกลๆกันลูกค้า ดูทุกมิติทุกองศาตัวผมเคยรีวิวไม่ว่าจะเป็นเงินเงานะครับผมเงินด้านนะครับผมสีซาตินนะครับผมวันนี้มาอยู่กับซีรีส์ดำตัวดำผมก็รีวิวมาแล้วนี่จะเป็นคลิปที่3ที่ผมกลับมารีวิวเริ่มหมดมูครับมาดูตรงนี้นะครับผมนี่เขาจะล่องลึกมาบาเรต้านะครับผมนี่นะครับผมวีทีเมดอินอิตาลแต่มันไม่ได้มาจากอิตาลีมันมาจากตุรกีแต่ว่า ปืนจริงเนี่ยประเทศอิตาลีเขาเป็นผู้พัฒนานะครับเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์เขาก็เลยเอ่อมันจะเป็นงานลิขสิทธิ์เนี่ยเขาก็เลยลงว่ามาจากอิตาลีแต่ที่จริงมันเป็นปืนจากตุรกีแบ่งการจะมาจากตุรกีซะส่วนใหญ่กับเยอรมันครับอีกมุมหนึง่งนี่ครับบาเลต้านี่นะบาเลต้านะครับผมนี่ P.S.F นะครับผม D.B. ล่องลึกหมดเลยนะครับผมสัญลักษณ์บนปืนจริงนะครับผมนี่ไอ้คำว่ารีเทมอส92เนี่ยถ้าลูกค้าต้องการจะลบร้านจะใช้น้ำยาลุมดำเก็บให้ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีดํากลืนไปเลยนะครับผมอ่าแต่นี้แล้วแต่นะครับผมลูกค้านะครับผมประกับเขาเป็นพลาสติกนะครับผมเป็นพลาสติกนุ่มๆนะครับผมลูกหมดสไลด์แขวนเขาเป็นแบบนี้นี่นี่คือตอนลูกหมดสไลด์แขวนนะครับนี่นะนี่ครับผมปืนมันยังใหม่ครับผมอ่าันบังคับอะไรมันก็ยังแข็งอยู่มาดูของตัวไกด์อ่าไกด์หลอดของเขาเดี๋ยวผมจะแยขึ้นลำอีกอ่าไกด์หลอดเขาจะมีรูแบบนี้นะครับผมเอาไว้เวลาที่เราจะ ใส่ตัวคันแขวนเนี่ยเราจะต้องอใช้เหล็กอะไรแหลมๆนะขัดเอาไว้เพื่อที่จะดึงไกด์หลอดไอพีทถอดประกอบเนี่ยผมก็เคยถ่ายเอาไว้แล้วลูกค้าสามารถเลื่อนกลับไปดูคลิปบา l เลต้าได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถือให้เพื่อนๆดูครับผมตอนบาเลต้าอยู่ในเอวเป็นแบบนี้ครับอยู่ในซองพกเป็นแบบนี้หยิบขึ้นมาผมจับเป็นแบบนี้ครับนี่นะถูกมิติถูกองศาครับนี่นะครับผมต่อลูกหมดสไลไ์ค้างบาเลต้าเป็นแบบนี้ นะครับผมนี่คือบาล t ตา M 92นี่คือบาล t ตา M 92ครับตัวปืนเนี่ยจะขนาด1ต่อหและเมื่อเอามาเทียบกับตัว F S 84นะครับผมที่หลายคนสอบถามกันปืนบาลีตาเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่า,าตัวของ F S 84เนี่ยประมาณ1เท่านะครับผม1เท่าตัวเลยนะครับเป็นซับคอมแพ c กกับ ปืนพกปกติกับปืนซับคอมแพกเนี่ยนี่นะครับผมนี่คือขนาดนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนี่นะครับผมถึงรูปทรงมันจะใกล้เคียงกันแต่ขนาดเนี่ยมันมันคนละเรื่องกันเลยนะครับผมนี่นะนี่ขนาดนะครับผมนี่เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับผมจะได้เห็นชัดกันเข้าใจนะครับเพราะว่าหลายชัานเนี่ยบอกว่าพี่ f f 8 4เนี่ยมันคือ m 9 2ใช่ไหมที่จริงมันมันไม่ใช่นะครับผมมันคือ f f 8 4 มันไม่ใช่ M92 นะครับผมอ่าโอเคจะได้เข้าใจกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสไลด์ของเขาใกล้ๆก,กันนะครับผมเสียงเหล็กกระทบกันจะเนียนฟังแล้วสนอหูไหมนี่ครับผมนี่ครับนี่นะนี่ครับผมนี่นะเสียงเสียงสไลด์ของบาล e ต้า M92 อ่ะถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมบาลต้ M92 ตัวนี้เพื่อนๆอย่าลืมแอดไลน์ผมมาที่ แอดสองศูนย์ห้า O W U R P Y หรือโทรมาสอบถามสินค้ากับผมที่ศูนย์เก้าสามสามศูนย์เก้าสองสามสี่ศูนย์เบอร์เงินแบงก์กันงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกาย,ยนใกล้จะออกหลังวันแล้วเพื่อนๆสามารถมาซื้อได้วันนี้ผมเชิญน,น op, ันในซอกการขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเพื่อนมีแบงก์กันหรือบีบีกันมือสองที่ไม่ได้เล่นแล้วเอามาเปลี่ยนเป็นเงินที่ร้านเราได้วันนี้ผมเชิญน,น op, ันในซอกการขอตัวลาไปก่อนบาเรต้าเอ็มเก้าสองครับ